อะ อะ โอเค ขอโทษทีนะ รอบหน้าฉันจะระวังตัวให้มากขึ้น อะ อะ โอเค ขอโทษทีนะ รอบหน้าฉันจะระวังตัวเองให้มากขึ้น โอ้ ขอโทษดะเดี๋ยวก่อน ว่ายังไงนะ ว้า ก็เธอทำผ้าเช็ดตัวหล่นเอาไว้ ฉันเลยพยายามเอากลับมาให้เธอ นี่ไง ฉันเองก็อยากจะออกกำลังกาย ตัวฉันเองฮึบ ฮึบ ตัวฉันเองก็อยากจะออกกำลังกายด้วยเหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยยืดเส้นยืดสายเธอเอง หืม หืม ไม่เห็นจะต้องกังวลเรื่องพวกนั้นหรอกนะ